ครับก็สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พานานา มากันที่หมายไหลวิวนะครับก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็ทีมงาน นายชัยนาตุมตามนะครับ คือลงเบ็ดลงอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีผมออกไปซื้อของข้างนอกครับเดี๋ยวก็เลยคิดว่าไหนลองถ่ายบรรยากาศ หน้าหมายมาให้ดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นักตกปลาแล้วก็เหล่าจอมยุทธเยอะไหมนะครับสำหรับหมาย ไหลวิวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปนะครับออกไปซื้อของมาเมื่อกี้นะครับไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย นะครับไปซื้อพวกน้ำดื่มน้ำอะไร นะครับมาดูนะฮะดูโอ้โหยังกับตลาดนัดนะครับ <laughs> วันนี้คือวันหยุดสงกรานต์นะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะอันนี้คือวันหยุดสงกรานต์ วันนี้โอ้โหดู <laughs> นักตกปลายังอยู่เยอะมากแน่นมากนะครับ สำหรับหมายไหลวิวนะครับ ผมเองนะชัยแล้วก็น้าตุ้มตามก็ลงเบ็ดลงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพาดูนะครับดูนี่โอ้โหรถ ดูรถนะครับพวกผมจะอยู่หางๆเลยนะครับอยู่ท้ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหล่าจอมยุทธนะครับเพียบเลยนะฮะ นี่นะครับ ยังแน่นเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้ เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับวันยงวันหยุดนะครับ นักตกปลาก็เยอะเหมือนเดิม ดูนะครับ นู่นนะฮะผมจะอยู่ตรง ร่มเขียวร่มแดงร่มเขียวร่มเหลืองนู่นนะฮะ ผมอยู่ห่างๆเลยนะครับ นู่นนะฮะ นายชัยกับน้าตุมตามนายชัยแกก็ได้ตัวแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าน้าตุมตามได้ตัวหรือยัง
ปลาน้องปลาไหล เหนือเป็นแนวอะไรอ่ะ
คุณเด้อลงไปจมคอคุณเด้อ จาน นั่นกินอยู่นะเห็นไหมเนี่ย ตึ๊บอยู่นะวัดปุ๊บตัวใหญ่เลย
ปุ๊บเอ้ย ใหญ่เว้ย ปั่นไป โอ้เมื่อยเลยเนี่ย ตัวแต่กันวัด
อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
เอาอีกแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้ว
จะไปถ่ายอะไรมาถ่ายผมเนี่ย
มาครับมาครับปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ นี่ ดู โอ้ โอ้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  มาแล้วมาแล้ว
ไปถ่ายเอาแล้วคน
นี่ ปลาเริ่มเข้ามาถึงนี่แล้ว ตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปูปูปู โอ้โหอุ้ยอุ้ย มาโอ้ยตัวเป้งไง โอ้โห ตัวเบลอเลย โอ้ ดูนะครับน้าตุมตาม ลงไปตีเบ็ดข้างล่างแล้วนะ หลังจากที่ น้าฝั่งนู้นนะฮะ ได้ปลา 3-4 ตัวติดๆกันนะฮะน้าตุมตามเดินลงไปเลย <laughs> ตีไม่ถึงปลานะครับ เลยต้องลงไปฟาดในน้ำนะนู่น ดูนะดู เบ็ดสั้นนะเบ็ด9 ฟุตนะ ดูนะ แทบจะถึงคอแล้ว สวบเข้าไป ตัวโอ้ย ไม่อยากจะนึกภาพตอนปั่นขึ้นมาเลย <laughs> เปลี่ยนเยอะ นี่นายชัยวะนายชัยก็ลงไปเมื่อกี้นะแข่งกันสองคน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ปลากินไก่ครับตีไม่ถึงปลา
ปั้นมาปั้นมา
โอ้
กินไก่สำเร็จเลยนี่
<laughs> เล่นอะไรกันเนาะนี่ นู่นค่อยดูนะค่อยดูนะคือตีไกลมากเลยนะ ตีไกลมากจริงๆนะไม่ใช่ตีไกลธรรมดานะ ขนาดเบ็ด10 ฟุตยังต้องเดินลงไปในน้ำอ่ะ ดูนะ
ปั้นแหน่นบ่
นู่น นู่นไกลๆนู่น โอ้โหดโหดร้ายโหดร้าย
ไป
เอาไปอีกรอบหนึ่งบ่ <laughs> ถ้าอยากตีไกลต้องเดินลงน้ำบ่ จะโหดไปไหนอ่ะ